สวัสดี Hi Hi ทักทายชาวแฟนเพจ NAVANURAK ทุกท่านค่ะ เช้านี้ที่หัวลำโพง เราเชื่อว่าถ้าจะถามว่าตอนนี้มีคนดูกี่คนเนี่ยก็ไม่มีแน่นอนนะคะ เพราะว่าอาจจะยังเช้าเกินไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาติดตามดูย้อนหลังก็ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะเรากำลังมาทำไมล่ะที่หัวลำโพง เรามาตามติดชีวิตค่ะของผู้เข้าแข่งขัน 8 ทีมสุดท้ายในกิจกรรม NAVANURAK Story Creator 2020 ค่ะ และตอนนี้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มกิจกรรมค่ะ ทางการรถไฟนะคะได้นำผู้เข้าแข่งขันทั้ง 8 ทีมค่ะ พร้อมทีมงานนะคะมากราบสักการะจุดตอกหมุดหมายนะคะ ที่องค์สมเด็จในหลวงรัชกาลที่ 5 ค่ะ ได้มาตอกหมุดหมายไว้ที่แห่งนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าที่มาความเป็นมานะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เร็วมากค่ะตอนนี้รถไฟกำลังจะมานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะต้องบอกว่าทริปการเดินทางนะคะของผู้เข้าแข่งขันในกิจกรรม NAVANURAK Story Creator ค่ะ เราจุดมุ่งหมายจะไปกันที่อำเภอโคกสลุงนะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ ด้วยนี่เลย รถไฟไทยค่ะ ตื่นเต้นอะ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะเรามาฟังประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ที่มาของสถานีหัวลำโพงนะคะ การก่อตั้งแล้วก็แน่นอนค่ะจุดแรกนะคะที่น่าจะเป็นจุดประวัติศาสตร์ที่สำคัญเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่การรถไฟค่ะ จะได้ให้เกียรติอธิบายให้เราฟังในวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้เข้าแข่งขันโครงการ
ระวังเชือกรองเท้าหลุดนะ
NAVANURAK ทุกท่านนะครับ
และตอนนี้นะคะ
พี่ชื่อปิติพลศรีอุ้มสุขนะครับ หรือชื่อเรียกเล่นๆว่าพี่ชื่อเสียนะครับ
คุณปิติพลศรีอุ้มสุขหรือพี่เสียค่ะ จากการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
อ่ะ พี่จะมาแนะนำดีกว่าแนะนำคร่าวๆประวัติต่างๆเกี่ยวกับ
กำลังจะอธิบายให้ผู้เข้าแข่งขันค่ะ ทราบประวัติคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับหัวลำโพงค่ะ
กิจการ รถไฟของเรานะครับ
แล้วก็จุดต่อขบวนด้วย
จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือ อนุสรณ์นะครับปฐมฤกษ์รถไฟหลวงนะครับ ก็คือ
เราก็
จุดเริ่มต้นนะฮะของการ
แอบเอาไมค์ไปใกล้ๆ
กิจการรถไฟไทยนะฮะ ซึ่งในชื่อเดิมเราใช้ชื่อว่ากรมรถไฟหลวงนะฮะกิจการรถไฟเราก็เริ่มต้นที่ตรงจุดนี้เลยนะฮะเนื่องจาก เมื่อปีประมาณปี 2398 นะฮะ สมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรีย แห่งเกรทบริเตนนะครับ หรือประเทศอังกฤษนะครับได้ส่ง เครื่องราชบรรณาการก็คือเป็นตัวของรถไฟจำลอง มาถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ของเรานะฮะทำให้พระองค์ท่านนะฮะมี แรงบันดาลใจนะครับแปลเป็นภาษาชาวบ้านเรา แรงบันดาลใจก็คืออยากให้กิจการของประเทศเราเนี่ยเนื่องจากสมัยนั้นเรามีแต่เกวียนกับทางเรือนะฮะก็คือทำให้เรามี กิจการรถไฟขึ้นมา แต่มาสำเร็จจริง ๆ ก็คือใน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่ 5 นะฮะก็คือมาสำเร็จ ก็คือท่านได้มา จ้างเซอร์แอนดรูคลาร์กนะครับก็คือ เป็นชาวต่างประเทศในสมัยนั้นที่มีความเชี่ยวชาญในการสร้างทางรถไฟนะฮะมาสำรวจทางรถไฟต่างๆ ที่จะสร้างในประเทศไทยของเรา แล้วก็เริ่มก่อสร้างทางรถไฟ แห่งแรกก็คือ บริเวณนี้นะฮะเมื่อปี 2434 นะครับ ได้มากระทำพระฤกษ์นะฮะก็คือในรูปอนุสรณ์สถานนะครับ ทุกท่านน้องๆหันไปก็จะเห็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงกับ ครับมาตอกหมุดที่ทางรถไฟสร้างทางรถไฟแห่งนี้บริเวณตรงนี้นะฮะเมื่อปี 2434 และเริ่มเปิดเดินรถครั้งแรกเลยนะฮะเริ่มเปิดเดินรถครั้งแรกก็คือวันที่ 26 มีนาคม 2439 ซึ่งตรงกับวันที่เริ่มต้นของการสถาปนากิจการการรถไฟแห่งประเทศไทยทุกวันนี้ครับวันที่ 26 มีนาคมนะฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมจะเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันนั้นเลยก็คือเดินรถไฟเป็นวันแรกก็คือ 26 มีนาคม ในเส้นทางแรกเลยก็คือกรุงเทพกรุงเก่าหรือสถานีอยุธยานะครับระยะทาง 71 กิโลเมตรครับ กิจการแรกก็คือตรงนี้เลย ปัจจุบันของเราเนี่ยสถานีนี้บริเวณนี้ก็คือเรียกว่าย่านสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ จะมีรางรถไฟมากมายเลยไม่ต่ำกว่า 30-40 ราง น้องๆก็น่าจะเอาข้อมูลต่างๆ หรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พี่ นำเสนอไปทำเป็น story ถูกไหมต้องไปทำเป็นภาพยนตร์สั้นใช่ไหมพี่โอเค ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่สามารถนำไป นำลงเป็นข้อมูลได้ รวมถึงที่โคกสลุงโคกสลุงก็จะเป็น เส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนืออีกส่วนหนึ่งนะฮะในกรุงเทพก็จะมีขบวนรถเข้ากรุงเทพวันหนึ่งประมาณ 150 ขบวนนะครับ ที่เข้าสถานีกรุงเทพก็จะถ้าน้องๆมองไปก็จะเห็นจะมีเข้าออกเข้าออกตลอดที่เพิ่งผ่านไปก็เป็นรถไฟเด่นชัยไง ของเรารถเราก็คือสายกรุงเทพหนองคายที่เราจะเดินทางไปโคกสลุงนะฮะก็คือจะผ่านจุดที่สวยที่สุด Unseen in Thailand ของเราเลยก็คือสะพานรถไฟลอยน้ำของเรา เส้นทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะเวลาของเราก็จะออก 8:20 โอเคครับ น้องๆท่านใดมีอะไรก็ถามพี่ได้นะ บางทีพี่ก็คร่าวๆคร่าวๆแนะนำกิจการรถไฟคร่าวๆจุดเริ่มต้นของบริเวณตรงนี้ สอบถามได้นะ
ค่ะคุณปิติพลศรีอุ้มสุขนะคะ เจ้าหน้าที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ขออนุญาตเรียกคุณเสีย
ครับผม
นะคะ คุณเสียสวัสดีค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรากำลังไลฟ์สดนะคะ อยู่ที่ Facebook Fanpage NAVANURAK ด้วยนะคะก็เป็นเพจที่น้องๆค่ะ
ครับ
8 ทีมวันนี้นะคะ เขาจะมาแข่งขันกันค่ะในการสร้างเรื่องราวนะคะ สร้างข้อมูลทางวัฒนธรรมค่ะ เกี่ยวกับชุมชนบ้านไทยเบิ้งที่โคกสลุงนะคะโอ้เมื่อสักครู่นี้แอบเห็น
ครับ ครับผม
จุดนี้นี่ประมาณพอดีเป็ดอ่อนด้อยเรื่องเลขกี่ปีมาแล้วคะ
ก็ ตรงนี้ก็คือปี 2434 ก็คือกระทำพระฤกษ์ก่อสร้างรถไฟครั้งแรก แล้วก็เปิดเดินรถจริงๆ ก็คือวันที่ 26 มีนา 2439 ก็ประมาณ 123 ปีกว่าๆ
น้องๆฟังข้อมูลนี้ไว้นะคะ เราอาจจะมีเป็นchallenge เป็นคำถามอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมีของที่ระลึกมอบให้นะคะ โอ้โหแบบ2 4 3
2434 เริ่มสร้าง
2 4 3 4 เริ่มสร้างนะคะ
เปิด เดินรถ 2439
เปิดเดินรถ 2439 คำนวณดูด้วยนิ้วแล้วก็
เป็นร้อยกว่าปี
หลายร้อยกว่าปีนะคะ นอกจากจุดนี้แล้วค่ะ ทราบว่าเป็ดต้องออกตัวก่อนเลยว่า น้อยมากที่จะมีโอกาสมาที่หัวลำโพง
ได้ครับ คือปกติตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของการเดินรถไฟ
ค่ะ
เราจะไม่ให้ ผู้โดยสารหรือสิ่งที่ไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้ขออนุญาตมานะฮะลงมาก็คือจะสุดได้แค่บริเวณชานชาลาจะไม่สามารถลงมาบริเวณนี้ได้
ค่ะ แล้วก็ทราบว่านอกจากจุด ตอกหมุดหมายนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 5 แล้วที่หัวลำโพงค่ะยังมี สถานที่ที่สำคัญที่เป็ดเชื่อว่าหลายท่านค่ะน่าจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นหรือทราบนะคะ เดี๋ยวคงต้องรบกวนคุณเสียค่ะพาทั้งพวกเราผู้เข้าแข่งขันนะคะ ทีมงานแล้วก็ผู้ที่เป็นแฟนเพจของ Facebook นะคะ
ครับ
อาจจะต้องรบกวนช่วยแนะนำด้วยนะคะ
ได้ได้ได้ครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณอยากให้พวกเราช่วยปรบมือนะคะ ขอบคุณทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ที่ช่วยสนับสนุนค่ะกิจกรรมการแข่งขัน NAVANURAK Story Creator ในวันนี้นะคะ ก่อนที่รถไฟจะมามากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปที่จุดต่อไปกัน
ก็คือส่วนของช้างสามเสียนนะครับ บริเวณหน้าสถานีรถไฟกรุงเทพด้านนี้ครับ
น่าจะเป็นอีกหนึ่งภาพที่สวยเดี๋ยวยังไงนะคะ เราจะตามติดชีวิตผู้เข้าแข่งขันทั้ง 8 ทีมในวันนี้ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวพักไลฟ์สักครู่นะคะ จุดต่อไปห้ามพลาดกับจุดประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน ช้างสามเสียนที่หัวลำโพงจะมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารับฟังพร้อมกันค่ะ